ประตู โอ้ย ล้อเลื่อนของทีมงานช่างแต่งพี่น้อง เป็นไดพี่น้อง ล้อแต่งพุ้น พุ้น พุ้น อย่ามาหมุนล้อข่อยเล่นเด้พี่น้อง พุ้น ว้าย ไป ทีมงาน ทีมงานช่างแต่ง ไป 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 เคลื่อนย้ายกำลังพลพี่น้อง เคลื่อนย้าย ทีมงานช่างแต่ง ไป จวด อ่ะ ทีมงานแต่ง มา มื้อนี้เฮ็ดประตูฮั้ว ประตูสวนพี่น้อง ไอ้พุ้น ช่างแต่งอยู่เทิงๆ ผู้หนึ่ง มา จัดไปพี่น้อง อ่ะ เริ่ม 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 เริ่มพี่น้อง หลังจากเชื่อมมือเหล็กมื้อวาน เชื่อมเหล็กเด้อ บ่แม่นเชื่อมกล้วย บ่แม่นเชื่อมมันพี่น้อง นี่ ช่างปะ ทีมงานช่างแต่งคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พร้อมแล้วพี่น้อง พร้อมแล้ว เป็นไดพี่น้อง ล้อแต่งพุ้น พุ้น พุ้น อย่ามาหมุนล้อข่อยเล่นเด้พี่น้อง พุ้น ว้าย แจ๋ว เปิดได้บ่ แจ๋วบ่ แจ๋วบ่ อ่ะ อ่ะ เข็นดิ เออ เข็นได้ไหม เข็นมา เฮ้ย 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 แจ๋วอ่ะ เฮ้ย แจ๋วเลยว่ะ เอ้ย เนี่ย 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 เป็นไหน เป็นไหน ประตูฮั้วแต่ง นี่ นี่ ขึงลวดหนามซะเลย นี่ ล้อเลื่อน ล้อเลื่อน ที่เด็ด ที่เด็ด นี่ เป็นไหน เป็นไหน ล้อนี่ บ่แม่นจักรยานสีแดงเด้ ล้อจักรยานสีแดง ป๊าด ช่างแต่งคือเก่าแหละ เฮ็ดจั่งใด งาน DIY ช่างแต่ง ประตู โอ้ย ล้อเลื่อน ของทีมงานช่างแต่งพี่น้อง ป๊าด ช่างหน่อย ช่างแต่ง ป๊าด ตูพี่น้อง ป๊าด 6 เมตร ตูแต่งเปิด เว้ย พุ่นล้อ สังเกตล้อ สังเกตล้อพี่น้อง สังเกตล้อ เว้ย โก้ โก้ว่าล้อพุ่น ป๊าด ล้อแต่ง แดงแป๊ดเลยพุ่น ช่างแต่งเฮาคือเก่าพี่น้องพุ่น เฮ้ย 6 เมตรพี่น้อง เจ้า